จำได้ไหมกับ Roblox Glue Piece Glue Piece หรืออีกชื่อหนึ่งกาวพีซถูกสร้างโดยคุณจันเจ้าที่เคยฝากผลงานก่อนหน้าอย่าง map Magic C เอาไว้ โดยได้รับแรงบันดาลใจจาก map แนว One Piece map หนึ่งในช่วงนั้น ที่ใช้ free model ในการสร้างแล้วประสบความสำเร็จ คุณจันเจ้าจึงอยากลองสร้าง map แนว One Piece เป็นของตัวเองแบบไม่ใช้ free model ดู โดยไม่คาดหวังว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่ ซึ่งหลังจาก map นี้ได้เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก เพราะด้วยงานภาพง่ายๆสบายตา และ gameplay ที่กาวตามชื่อ สวนทางกับ map แนว One Piece ในช่วงนั้นที่มี gameplay ที่ค่อนข้างจริงจัง ทำให้ Glue Piece นั้นแตกต่าง และบวกกับเป็น map ที่ถูกสร้างขึ้นโดยคนไทย แน่นอนเว้ยคนไทยไม่ทิ้งกัน ก็ทำให้ map นี้ก็ดึงดูดผู้เล่นชาวไทยได้จำนวนมาก แต่ map นี้จู่ๆก็ต้องหยุดพัฒนาต่อ และหลังจากนั้นหลายเดือน คุณจันเจ้าก็ได้อัปโหลดวิดีโอลง Channel YouTube ของตัวเอง ซึ่งในวิดีโอก็ได้กล่าวถึงสาเหตุที่ map นั้นได้หยุดการพัฒนาต่อ โดยคุณจันเจ้าได้ให้เหตุผลไว้ว่า เพราะไม่ชอบสร้าง map แนวฟาร์มเลเวลตั้งแต่แรกแล้ว แต่ที่สร้างเพราะเพียงแค่อยากลองเท่านั้น ซึ่งถ้าทำต่อไปก็คงจะเป็นการฝืน จึงตัดสินใจยุติการพัฒนาซะตั้งแต่ตอนนี้ และผู้สร้างก็ได้เพิ่มเหรียญตาใน map เพื่อเป็นการปิดตำนานอย่างสมบูรณ์ สุดท้ายนี้ถึงจะน่าเสียดายที่ map นี้ไม่ได้ไปต่อ แต่ผมก็อยากให้ทุกคนเคารพในการตัดสินใจของผู้สร้าง เพราะถ้าอะไรที่เราทำแล้วไม่มีความสุขเราอยู่กับมันได้ไม่นานหรอกครับ